ฮัลโหลก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันอีกเช่นเคยนะครับพบกับผม WangZiJao เนาะในวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาสร้างฐานทัพใต้น้ำกันนะครับอ่าจะเป็นยังไงนะถ้าทุกคนมือว่างเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะแล้วถ้าคนพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปรับชมกันเลยครับว่าฐานทัพใต้น้ำที่ผมจะสร้างนั้นเป็นยังไงไปเราก็ไปดูกันก่อนอื่นเนี่ยให้ทุกคนก็หาแม่น้ำใหญ่ๆหรือว่าเป็นทะเลหรืออะไรก็ได้นะครับโอ้โหฝนมาอีกแล้วอ่าช่วงนี้ก็สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทุกคนอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนกันบ้างเอ่ยก็คอมเมนต์มานะว่าบ้านตัวเองหนาวหรือยังส่วนผมอยู่เชียงใหม่เนาะก็อากาศเริ่มหนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพกันดีๆด้วยนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมได้อ่า marking ตำแหน่งไว้ก่อนครับเพราะว่าอ่าถ้าผมไปสร้างใต้น้ำเลยเนี่ยมันมืดมันมองไม่เห็นเนาะเพราะเนื่องด้วย shader ที่ผมใส่ด้วยเนี่ยมันไปอยู่ใต้น้ำแล้วมันมืดนะเดี๋ยวผมจะลงไปให้ทุกคนดูนะ เนี่ยแทบมองไม่เห็นเลยผมก็เลย mark ไว้ให้ทุกคนก่อน ก่อนอื่นเนี่ยให้ทุกคนวางอ่าแนวกว้างนะครับห้าบล็อกนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่แล้วก็ วางเยื้องลงมาสองบล็อกนะหนึ่ง สองแล้วก็วางลงมาอีกหนึ่งบล็อกนะครับแล้วก็วางเยื้องออกไปอีกห้าบล็อกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วเราก็ทำทุกมุมเลยนะครับนี่พอได้แบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็เราก็ไปเริ่มสร้างกันที่ผมวางอ่า mark ไว้ก่อนเนี่ยก็อย่างที่บอกนะมันมองไม่เห็นเพราะมันอยู่ใต้น้ำเนาะแต่ถ้าพอสร้างเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะสวยมากๆเลยก่อนอื่นก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนบล็อกนะครับเพราะว่าเอ่อเมื่อกี้ผมได้มา marking ไว้ก่อนแล้วผมลองใช้บล็อกคอแล้วมันมองแทบไม่เห็นเลยผมเลยใช้บล็อกสีส้มให้มันสะท้อนแสงนะ ก็ แก้บล็อกที่เราวางไปเนาะให้มันเป็นบล็อกคอนนะครับ ผมขออนุญาตแก้แป๊บนึงนะ นี่ นี่นะก็แก้ไป พอแก้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ เราก็มาเริ่มสร้างได้เลย ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะปูพื้นด้วยอ่า dark oak อ่ะไม่ใช่ dark oak สิ oak plank เนาะคือไม้โอ๊กแปรรูปเฉยๆนี่แหละก็เดี๋ยววางไปนะ แล้วมันก็จะเริ่มมืดทันทีเลยเดี๋ยวพอผมวางเสร็จนะ อืมถ้าผมกินยา night vision มันจะหายไหมเดี๋ยวก่อนนะ ลองเอา night vision มาสิ เออโอเคมองเห็นชัดขึ้น โอเคเยี่ยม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  ก็ถมพื้นไปด้วยอ่าบล็อกไม้โอ๊กเลยนะครับ ผมขอตัวถมแป๊บนึง นี่ลักษณะหน้าตามันก็จะได้เป็นประมาณนี้นี่ทุกคนเห็นไหม ผมว่าก็น่าจะเห็นอยู่นะ นี่เนาะ พอมันได้แบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเสาบ้านกันก่อนเนาะ มาขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำเสาบ้านกันต่อ ก่อนอื่นก็ให้ทุกคนวางตรงนี้นะครับเอ้ยจะปลาหมึกไปเอาตีไม่โดนอีก วางตรงเนี้ย ให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ก่อนเนาะ แล้วก็วาง ลึกเข้าไปด้านในนะครับนี่ วางเยื้องเข้าไปด้านในนี่นะสูงขึ้นมา สามบล็อกเนาะหนึ่งสอง เออหนึ่งใช่ปะเนี่ย ด้านล่างไปละหนึ่งสอง สามสี่ เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งสองสาม สี่ นี่แบบนี้นะ แล้วก็มาวางอ่ามุมนี้ด้านในแบบนี้มันก็จะเป็นแบบเยื้องๆแบบนี้นะฮะ ก็ทำอีกฝั่งหนึ่งด้วยก็แบบนี้ อ๋อฮะอ๋อผมทำอะไรผิดอ่ะนี่อ๋อต้องวางตรงนี้ ฝนตกอีกแล้วฮะ บ้านทุกคนฝนตกกันไหมเอ่ยถ้าฝนตกก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะผมก็อยากรู้ว่าบ้านทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง วางแบบนี้ อ๋อ เดี๋ยวนะแปลกๆ ใช่เหรอ ใช่เปล่าเออใช่แล้วแหละ เมื่อกี้ผมน่าจะวางผิด นี่มันน่าจะต้องเป็นแบบนี้เมื่อกี้นะผมน่าจะวางผิด ก็วางสูงขึ้นไป สี่บล็อกเนาะแล้วก็มาวางด้านในแบบนี้นะครับอ่าพอวางด้านในแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็เราจะเริ่มตกแต่งไปทีละหน้าเลยเนาะวางตรงนี้สูงขึ้นสองสามบล็อกนะฮะ อืมหนึ่งสองสามนี่ ตรงนี้สูงขึ้นอีกบล็อกหนึ่ง อ่ะฮะ มันจะเป็นสูงหนึ่งสองสามสี่ห้าบล็อกนะครับสูงห้าเนาะ โอเคตรงนี้ก็วางสูงอีกบล็อกหนึ่ง นี่นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้วางสูงขึ้นมาสามบล็อกนะหนึ่งสองสามนี้เนาะแล้วก็เอาเป็นบันไดบล็อกคอร์ส อ่านี่ มูดคอสไลด์เอาวางหัวกับตั้งขึ้นแบบนี้นะครับนี่วางแบบนี้เนาะแล้วก็เป็นบล็อกกระจกนะครับอ่า glass glass ตาผมทั่วพิมพ์เอาก็ได้ S S อันนี้เอาวางบล็อกกระจก วางแบบนี้ อ่ามันก็จะได้แบบนี้แล้วเนาะเราก็ไปทำทุกมุมเลยนะฮะทำเหมือนกันเลย หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้ากับหัวมาแบบนี้ สองเอ้ยหนึ่ง สองสามสี่ห้ากลับหัวแบบนี้ โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็วางเหมือนเดิมต่อ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามนี่เป็นประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็วางเข้ามาแบบนี้ โอเค ตรงนี้ด้วยนะ ทำทุกมุมเนาะ อ่าแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย วางเนี่ยก็จะได้เป็นประมาณนี้ ฝั่งนี้ด้วย หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสาม อ่านี่วางแบบนี้นะแล้วก็วางกระจกด้านใน อุ้ย อุ้ย ผมอาจจะวางไม่ค่อยแม่นนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเกม Minecraft นานเนาะ นี่ผมก็วางไปแบบนี้ อ่ามันก็จะครบทุกมุมแล้วใช่ไหม ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวมองจากมุมสูงให้ดูเนาะ นี่ ก็จะออกแบบทรงกลมๆเหลี่ยมๆนี้นะฮะ ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของหลังคากันเนาะในส่วนของหลังฟ้าหลังคาก็จะ เฮ้ยนี่วางแบบนี้ขึ้นมาแบบนี้นะฮะ นี่วางแบบนี้ขึ้นมาต่อขึ้นมาแบบนี้นะ เฮ้ย โอเคต่อแบบนี้ค่อยๆต่อมาเนาะ ไม่รีบไม่รีบค่อยๆสร้างไป เฮ้ยไม่ใช่สิ โอเคแบบนี้ อ่าก็จะได้เป็นประมาณนี้แล้วเนาะต่อไปผมก็จะใช้เป็นอ่า slab slab บล็อกคอนนั่นแหละ นี่เป็น smooth slab quartz เนาะ ก็จะวางตรงนี้ วางมุมนี้ก่อน วางมุมนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย วางมุมนี้ นี่นี่ วางมุมนี้ ตรงนี้ก็ต่อกันเนาะ แบบนี้ แบบนี้ อ่ะฮะแบบนี้ แล้วก็แบบนี้มันก็จะได้เป็นประมาณนี้แล้วเราก็ใส่บล็อกกระจกไปนะฮะ วางให้บล็อกกระจกมันอยู่ชั้นบนเนาะ ตกอีกแล้วอ่ะเกมทำไมฝนตกบ่อยจังเอาไปเธอเคลียร์ไป อ่าก็จะเป็นประมาณนี้ เอ๊ะทำไมตรงนี้มันไม่เหลี่ยมหวะ อ่านี่แบบนี้ แบบนี้โอเคเหลี่ยมละ ก็วางปิดหลังคาไปเลยเนาะ โอเคพอได้แบบนี้เสร็จแล้วก็เอาสปองนะครับก็คือฟองน้ำเนาะมาดูดน้ำในนี้ทิ้ง ดูดน้ำออก เอ้ยน้ำมันผัก โอเคดูด อะไรอีกโอเค โอ้ยยาหมดแล้วกินยาก่อน โอเคสว่างต่อ อือฮึ โอเคพอทุกคนได้แบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตกแต่งภายในกันเนาะก็เดี๋ยวผมจะสร้างประตู Nether ก่อนนะ obsidian โอเค เฮ้ยได้ปะเนี่ย อืมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่าวิธีออกแบบก่อน ก็ flint หรือเปล่าเอไฟแช็กมันชื่ออะไรอะลืม stone flint ปะ T O N E มันชื่ออะไรอะผมผมลืมมันไม่ได้เล่นนานอะอ๋อ flint and steel เป็น stone flint ใช่เลย อ๋อลืมปิดหลังคาเดี๋ยวก่อน นี่ ก็จะเป็นอ่าประตู Nether แบบนี้นะฝังเข้าไปไว้ด้านในของกำแพงบ้านเนาะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนออกมาดูอ่านอกตัวบ้านนะว่าลักษณะหน้าตามันจะเป็นยังไงเฮ้ยต้อง ต้องรีบเข้ารีบออก เล็งออกปิดวางโอเค นี่นะ ฝั่งนี้มันก็จะเป็นแบบ อืมเห็นเป็นประตู Nether เนาะเดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นตรงนี้ก่อนมันจะได้เห็นด้านนอกชัดๆ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค แล้วเราเนี่ยจะทำการสร้างแบบนี้ อีกสี่หลังนะครับอ่า จะเป็นยังไงกันนั้นอ่าเดี๋ยวเราก็ลองมาค่อยๆสร้างกันดูเนาะเพราะว่าผมจะทำให้มันเป็นฐานทัพนะคือตอนนี้ตัวบ้านก็เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวก็แล้วแต่ทุกคนเลยว่าจะตกแต่งอะไร งั้นเดี๋ยวผมขอ jump cut แป๊บนึงสร้างหลังแบบนี้เพิ่มอีกสี่หลังไปเดี๋ยวผมมาขอ jump cut แป๊บอ่าในตอนนี้ผมก็ได้ทำการเคลียร์พื้นที่แล้วก็สร้างให้มันเป็นฐานทัพจนเสร็จแล้วนะก็คือ สร้างเพิ่มอีกสี่อันเนาะแล้วก็เอามาเชื่อมกันนะครับหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่าทุกคนลองดูนะ นี่มันก็จะเป็นแบบเชื่อมกันสี่อันแบบนี้เลยนะอ่า ไป ต่อไปก็ถึงเวลาการตกแต่งภายในแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวผมก็จะเริ่มไปตกแต่งห้องแรกกันส่วนห้องแรกนี่ผมก็จะใส่เป็นประตู Nether ไว้แบบนี้เนาะก็ทำการตกแต่งปกตินั่นแหละเอาเป็นห้องที่แบบจะไป Nether แล้วก็เราก็ต้องเตรียมชุดเกราะเนาะ เอาไว้แบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นชุดเพชรแล้วกันเอาไว้แบบนี้นะ แล้วก็ด้านในก็จะใส่เป็น lantern เนาะ ก็จะใส่เป็นตะเกียง นี่ไว้แบบนี้ โอเคแปะตามมุมต่างๆเนาะ นี่อ่ะ แล้วก็จะใส่อ่าเราก็จะปูพรมไว้นะเอาเป็นพรมสีฟ้าแล้วกันเข้ากับน้ำทะเลดี เอ่อก็จะปูไว้แบบนี้ อ่าฮะปูไป โอเค ก็ อืมตกแต่งอะไรเพิ่มอีกดีอะใส่เป็นรูปภาพเหรอไหนลองใส่เป็นรูปภาพสิ โอเคตรงนี้ก็ใส่เป็นรูปภาพก็ได้นะ ไม่สวยเลยแฮะ ตกแต่งใหม่ตกแต่งใหม่ขอเป็นละเอ้ย โอ้ my god ผมเผลอทุบผิด เออ โอเคสำหรับอืม ห้องไป Nether ก็ตกแต่งแค่นี้พออ๋อ อ๋อยา night vision หมดก็ว่าตกใจเลยอือหือ แล้วตอนนี้ที่บ้านผมฝนก็ตกด้วยสิ สวยซ้ำสวยซ้อนจริงๆ แล้วผมจะต้องปูพรมอีกกี่รอบเนี่ยฮะ ห้องนอนของเราเอาเป็นเอามีหีบไว้เก็บของนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ barrier เนาะ ถ้าสมมุติว่าเสียงฝนมันเข้าไปอ่ะผมก็ขอโทษด้วยนะครับคือฝนมันตกหนักจริงๆอ่ะ เตียงผมเอาเป็นอันนี้ละกัน แล้วก็ bookshelf เนาะ แล้วก็เอาเป็นกระถาง lantern แล้วก็ดอกไม้ปลูกใต้ทะเล โอเค เริ่มตกแต่งกัน เอ่อห้องนอนผมต้องดูฮวงจุ้ยด้วยไหม ไม่จำเป็นนะเอาเป็นเตียงคู่แบบนี้แล้วกัน อ่าฮะ โอเค ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อ่าผมอยากได้เป็นสแลบ วางดอกไม้ วางดอกไม้ไปแบบนี้ แล้วก็หีบก็เอาวางเล็กๆน้อยๆพอเนาะ แบบนี้ ไม่เอา เอาวางแค่ตรงนี้พอละ แล้วก็เอ่อปูพรมไหมหรอ ประมาณนี้เดี๋ยวก็ปัก lantern สักหน่อย lantern lantern นี่ โอเคห้องก็จะได้สว่างสว่างตรงนี้ด้วยแล้วกัน ตรงนี้ด้วยอีกอันหนึ่งโอเค อ่าฮะ ต่อไปมาในส่วนของตรงนี้เอาเป็นห้องครัวเลยแล้วกันเนาะโต๊ะคราฟเนาะ เตาเผา วางไว้แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแบบนี้ เอ่อใส่ lantern เดี๋ยวผมวิ่งไปเอา lantern แป๊บนึง ไว้แบบนี้ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อโต๊ะปรุงยาก็จะเอาไว้แบบ แบบนี้เลยแล้วกัน โอเค ในส่วนของตรงนี้ก็เดี๋ยวตกแต่งเพิ่มเนาะก็จะได้ประมาณนี้สีมันก็จะกลมกลืนกับ ท้องทะเลดีส่วนตรงนี้ก็ปูพรมไป โอเค ได้ประมาณนี้เสร็จก็ห้องนี้ผมคิดว่าจะเอาเป็นห้องเอาไว้สำหรับ enchant ของเนาะ เอ่อเป็น bookshelf แล้วกันต่อไปก็เออผมคิดออกแล้วว่าผมจะทำอะไรเพิ่ม มันค่อยๆงอกมาทีละนิดเนาะ ก็ อ่า ห้องที่ไป Nether น่ะเดี๋ยวผมจะทำเป็นห้องเก็บของแล้วกันเพราะว่าผมลืมไปเลยว่าผมยังไม่มีห้องเก็บของเนาะ โอเค อ่าในส่วนต่อไปผมก็จะพาทุกคน มารีวิวตัวบ้านกันนะครับอ่าในห้องแรกก็จะเป็นห้อง enchant ของเนาะ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของห้องใส่ชุดเกราะแล้วก็ทางไป Nether นะฮะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอน ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับอ่าแล้วก็จะมี พื้นที่ไว้สำหรับเลี้ยงแมวหรือเลี้ยงสัตว์แล้วแต่ทุกคนจะบริหารเลยนะ ก็ เดี๋ยวพาไปชมนอกตัวบ้านกันก่อนเนาะไปดูนอกตัวบ้านกันนี่ถ้ามองจากมุมสูงก็จะเป็นฐานทัพแบบนี้เลยนะฮะ อ่าฮะ เป็นประมาณนี้เลย สวยไหมทุกคนผมว่าก็สวยอยู่นะถ้ามองจากไกลๆก็จะแบบเห็นประตู Nether อะไรแบบนี้ด้วย นี่แบบนี้ ก็จะเป็นฐานทัพใต้น้ำเนาะส่วนทางเข้าเนี่ยทุกคนสามารถออกแบบได้เลยนะครับ จะออกแบบแบบ ขุดเจาะลงมาจาก ริมฝั่งแล้วก็ต่อขึ้นด้านบนหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้ผมก็จะลองให้ทุกคนลองคิดดูเนาะซึ่งผมก็ที่จริงมันก็ทำได้แหละแต่ผมก็อยากให้ทุกคนลองคิดดู จะทำให้แบบบ้านก็ จะได้มีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นเนาะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบเป็นเพียงเท่านี้เนาะสำหรับฐานทัพใต้น้ำหรือบ้านใต้น้ำของผมนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะแล้วก็รอติดตามชมคลิปใหม่กันด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ